โอกาสที่ทรัมป์จะทำไม่ได้ภายใน 24 ชั่วโมงแบบที่เขาหาเสียงไว้ ความเป็นไปได้ก็ยังมีอยู่สูงใช่ไหมครับอาจารย์
ก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะทำได้ยากและยิ่งสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยยิ่งยากเข้าไปใหญ่ บทบาทหลักของนาโต้เนี่ยก็คือมีพี่ใหญ่ที่นำอยู่คือสหรัฐเมื่อใดก็ตามที่ถ้าสหรัฐไม่เล่นด้วยหรือว่าไม่ให้การสนับสนุนทั้งในแง่ของอาวุธแล้วก็แง่ของ กำลังเงินเนี่ยคิดว่าความขัดแย้งเนี่ยน่าจะเบาบางลง ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ชาติตะวันตกก็ไม่ได้ต้องการเพราะว่าชาติตะวันตกเองก็มองว่าถ้าสหรัฐไม่มาร่วมด้วยเนี่ยการที่จะต่อสู้กับรัสเซียโดยลำพังเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะมีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นเนี่ยยุโรปเองก็ต้องพยายามที่จะทำยังไงก็ได้ที่จะต้องให้สหรัฐเนี่ยยังอยู่
อืมครับคือความเป็นไปได้ก็ยังมีอยู่สูงใช่ไหมครับอาจารย์ว่าการยุติสงครามรัสเซียและยูเครนเนี่ยมันก็ อาจจะยังแบบ โอกาสที่ทรัมป์จะทำไม่ได้ภายใน24ชั่วโมงแบบที่เขาหาเสียงไว้ อันนี้ก็ยัง
ก็
มีความเป็นไปได้ใช่ไหมครับ
ครับ ก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะทำได้ยากและยิ่งสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยยิ่งยากเข้าไปใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่า2เดือนเนี่ยต้องจับตามองให้ดีเลยว่า มันจะพัฒนาการไปถึงไหนหมายถึงว่า ความขัดแย้งนะครับแต่ถ้า มันนิ่งแล้วก็มันเริ่มเบาลงเนี่ย หลังที่ทำเข้ามาคิดว่าทุกอย่างจะดีขึ้นแต่ถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่เนี่ยเดี๋ยววันเนี้ยอย่างที่เหตุล่าสุดที่เพิ่งยิงรอบ2ไปเนี่ยก็ไม่รู้อีกว่ารัสเซียจะตอบโต้ยังไง ซึ่งผมคิดว่ามันก็จะยิ่งถลำลึกลงไปอีกครับ
อืมครับ ดรอย่างนี้ในเบื้องต้นล่ะครับดรที่บอกว่าคู่ขัดแย้งเองถ้าอาจจะในกรณีที่อาจจะมีการเปลี่ยนคู่ขัดแย้งเป็นรัสเซียแล้วทางนาโตล่ะครับแต่ว่าดูเหมือนว่าจุดยืนของคุณทรัมป์เองเนี่ยก็จะอยากยุติสงครามในครั้งนี้ถ้านาโตไม่มีสหรัฐ คุณทรัมป์ไม่เข้ามาช่วยล่ะครับอันนี้ยูเครนที่ถูก back โดยนาโตเนี่ยดรมองว่า จะมีความรุนแรงได้มากขึ้นกว่าเดิมไหมหรือว่าคิดว่ามัน น่าจะสถานการณ์มันน่าจะอยู่แบบประมาณนี้ต่อไปเรื่อยๆครับ
คือถ้าทรัมป์เข้ามาแล้วก็ สหรัฐถอนตัวในนามของนาโต้เนี่ยก็จะทำให้ความขัดแย้งเนี่ยผมคิดว่าน่าจะหยุดหรือว่าลดลงไปอย่างมากนะครับเพราะว่า บทบาทหลักของนาโต้เนี่ยก็คือมีพี่ใหญ่ที่นำอยู่คือสหรัฐเมื่อใดก็ตามที่ถ้าสหรัฐไม่เล่นด้วยหรือว่าไม่ให้การสนับสนุนทั้งในแง่ของอาวุธแล้วก็แง่ของ กำลังเงินเนี่ยคิดว่าความขัดแย้งเนี่ยน่าจะเบาบางลง ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ชาติตะวันตกก็ไม่ได้ต้องการเพราะว่าชาติตะวันตกเองก็มองว่าถ้า สหรัฐไม่มาร่วมด้วยเนี่ยการที่จะต่อสู้กับรัสเซียโดยลำพังเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะมีความเสี่ยงเพราะว่าชาติยุโรปหลายชาติก็อยู่ติดกับรัสเซียนะครับแล้วก็อยู่ในพื้นภาคทวีปเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยยุโรปเองก็ต้องพยายามที่จะทำยังไงก็ได้ที่จะต้องให้สหรัฐเนี่ยยังอยู่ ซึ่งสหรัฐเอง ก็มีความจำเป็นที่จะต้องอยู่ด้วยเพราะว่า
อืม
การได้รับความยอมรับในกลุ่มนาโต้ในฐานะให้เป็นพี่ใหญ่เนี่ยคือสิ่งที่สหรัฐมีความต้องการในฐานะเป็นผู้นำโลกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสหรัฐถอยตัวออกไปเนี่ยมันก็จะทำให้บทบาทของสหรัฐในเวทีโลกถอยลงไปด้วยซึ่งอันนี้ก็อยู่ที่นโยบายของประธานาธิบดีสหรัฐนะครับว่าทรัมป์จะมองยังไงแต่ว่าอย่างที่เราทราบกันมาตลอดว่าทรัมป์ประกาศตั้งแต่การหาเสียงแล้วว่าจะต้องเน้นเรื่องของ American First คือให้ความสำคัญของคนอเมริกันก่อนแล้วก็ไม่ส่งเสริมเรื่องของสงครามในภูมิภาคต่างๆแต่อย่างทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกไปอีกแล้วนั่นแหละครับว่า สถานการณ์เนี่ยมันอยู่ที่ว่าณวันที่ 20 มกราคมที่ทรัมป์จะเข้ามาเนี่ยบทบาทของทรัมป์จะหายไปไหม เพราะว่าสงครามมันไปไกลจนหยุดไม่ได้แล้วหรือเปล่าถ้าถึงตอนนั้นเนี่ยสิ่งที่ทรัมป์พูดไปก็ทำไม่ได้ครับเพราะว่าถ้าอเมริกายิ่งถอยในขณะที่สงครามยิ่งรุนแรงเนี่ยก็เป็นเรื่องเสียหน้าแล้วก็เสียชื่อเสียงของสหรัฐในฐานะผู้นำโลกด้วยครับ
โอ้ อาจารย์มองว่าอเมริกาถอยไม่ได้ด้วยเหรอครับถ้าในกรณีของทรัมป์เข้ามาแล้วในสถานการณ์ณปัจจุบัน
คืออเมริกาถอยไม่ได้ถ้าทรัมป์เข้ามาแล้วสถานการณ์เลวร้ายไปกว่านี้ครับ ตอนนี้เนี่ยยังอยู่ในสถานการณ์ที่ยังพอ ถอยได้อยู่ แต่ทีนี้เราก็ต้องดูว่ารัฐบาลปัจจุบันของสหรัฐเนี่ยเขาต้องการให้สถานการณ์เป็นแบบนั้นไหม ถ้าสถานการณ์ไปถลำลึกแบบกว่านั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทำให้ทรัมป์เองก็เป็นคนที่ผิดคำพูดกับประชาชนด้วยแต่ขณะเดียวกันทรัมป์เองก็ถอยไม่ได้เพราะว่าถ้ามันไปไกลแล้วลึกกว่านั้นเนี่ย โดยศักดิ์ศรีโดยเกียรติยศเกียรติภูมิของสหรัฐเองเนี่ยก็ต้องเดินต่อในฐานะผู้รับประกันสันติภาพของโลกที่สหรัฐอ้างมาตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับว่าเรื่องนี้มันมีความซับซ้อนทั้งในแง่ของการเมืองภายในสหรัฐเองด้วยว่าไบเดนเนี่ยต้องการที่จะ เล่นการเมืองตรงนี้กับทรัมป์ด้วยหรือเปล่าและขณะเดียวกันเนี่ยก็เป็นเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศด้วยที่สหรัฐเองก็จะต้อง
อืม
ทำยังไงที่จะถอยแล้วตัวเองไม่เสียฟอร์มแต่ถ้าอยู่ต่อก็ต้องอยู่ต่อแบบสมศักดิ์ศรี แล้วก็ในฐานะที่เป็นผู้รับประกัน หลักการประชาธิปไตยของโลกด้วยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ท้าทายและขณะเดียวกันเนี่ยทางรัสเซียเองก็ ต้อง ประมาณการให้ดีว่า จะรอทรัมป์ไหมหรือว่ารอไม่ได้แล้วก็ต้องตอบโต้ไปเลยถ้าตอบโต้ไปเลย
อืม
ฉากกระทัดความขัดแย้งก็จะเปลี่ยนไปแต่ถ้ารอก็มีโอกาสว่าสงครามจะหยุดแต่การรอนั้นเนี่ยรัสเซียจะเสียหายมากแค่ไหนก็ต้องมาคำนวณกันนะครับว่าจะทำยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้มันสถานการณ์มันค่อนข้างจะซับซ้อนแล้วก็คาดการณ์ได้ยากเพราะว่า ทุกฝ่ายทุกส่วนเนี่ยมีเรื่องของความขัดแย้งและผลประโยชน์ทับซ้อนกันหมดเลยทั้งภายในประเทศตัวเองแล้วก็ทั้งต่างประเทศด้วยครับ
โอ้ครับงั้นขออนุญาตชวนอาจารย์คุยต่อแล้วกันครับว่าหนึ่งประเด็นที่อาจารย์เกริ่นมาเมื่อสักครู่นะครับว่ารัสเซียจะรอได้ไหมทนไหวไหมคุณปูติน จะ งัดอะไรออกมาอีกอะฮะในเบื้องต้นอาจารย์คิดว่าทางคุณปูตินเขาจะทนได้ไหมครับรอได้ไหมหรือเขาจะยังเขาบอกว่าเขาจะมีขีปนาวุธอะไรที่มันร้ายแรงกว่าเดิมแบบ ทำให้ภาพของความเสียหายมันเกิดขึ้นได้แรงกว่านี้ครับ
ผมคิดว่าเบื้องต้นปูตินน่าจะตอบโต้มาเป็นลักษณะคือ counter attack อะครับตอบ ยูเครนยิงมายังไงรัสเซียก็ตอบกลับไปอย่างนั้นนะครับ เขาคงไม่ได้เพิ่มความรุนแรงของอาวุธเพราะว่ายิ่งเพิ่มความรุนแรงเนี่ยก็จะยิ่งเป็นการกระตุ้นให้ตะวันตก เข้าใกล้และใช้ความรุนแรงมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังจะเป็นลักษณะนี้อยู่แต่ถ้าเกิดมีความรุนแรงเกิดขึ้นในพื้นที่ของรัสเซียที่เป็นแลนด์มาร์คสำคัญไม่ว่าจะเป็นในกรุงมอสโกหรือว่าพื้นที่ทางยุทธศาสตร์หรือว่ามีประชาชนรัสเซีย เสียชีวิตเยอะสมมุตินะครับ อันนี้เนี่ยอาจจะมีการตอบโต้ที่รุนแรงเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าตัวแปรก็คืออยู่ที่ว่ารัสเซียจะสกัดกั้นการโจมตีได้มากแค่ไหนแล้วก็จะอดกลั้น การไม่ใช้อาวุธที่รุนแรงเกินกว่าเหตุไหมถ้าทำได้ก็รอจนถึงวันที่
อืม
20 มกราคมแต่ถ้าทำไม่ได้เนี่ย เราก็ต้องมานั่งลุ้นกันว่า สถานการณ์ความขัดแย้งมันจะไปไกลได้แค่ไหนครับ
ครับอาจารย์อย่างนี้ถ้าในมิติในฝั่งของทางชาติพันธมิตรของทางรัสเซียเองนะครับที่อาจารย์บอกว่ามีทางเกาหลีเหนือละเข้ามาช่วยหลังจากนี้ล่ะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งของจีนฝั่งของอิหร่านเองก็ตามอะครับอันนี้อาจารย์คิดว่าบทบาทของชาติพันธมิตรในฝั่งของทางรัสเซียเนี่ยโอกาสที่จะเข้ามาสมทบ ในสมรภูมินี้เนี่ยมันจะมีเพิ่มเติมมากขึ้นขนาดไหนครับในช่วงรอยต่ออีกไม่กี่แบบ เดือนถึง2เดือนข้างหน้านี้ครับอาจารย์
ผมคิดว่าพันธมิตรของรัสเซียไม่ว่าจะเป็นจีนหรืออิหร่านหรือประเทศที่สนับสนุนรัสเซียเนี่ยไม่อยากให้เกิดสงครามครับเพราะว่าทุกประเทศได้เรียนรู้มาแล้วตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2ว่าสงครามมันไม่ได้เป็นส่งผลดีกับใครนะครับทีนี้เนี่ยทุกฝ่ายที่พูดมาเนี่ยในส่วนของรัสเซียเนี่ยน่าจะอยู่ในลักษณะของการที่ นิ่งๆไว้ก่อนแล้วก็ประเมินสถานการณ์แล้วก็พยายามที่จะไม่ให้ความขัดแย้งมันขยายเป็นวงกว้างนะครับเพราะว่าถ้าขยายเป็นวงกว้างเนี่ยตัวทุกประเทศรู้ตัวว่าไม่สามารถจะหยุดได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการที่ไม่ได้เสริมเข้าไปแต่ว่าก็รอดูอย่างนิ่งๆและถ้าเมื่อใดก็ตามที่เกิดความขัดแย้งหรือความรุนแรงเกิดขึ้น ในภูมิภาคเหล่านั้นที่ไม่ใช่ยุโรปนะครับอาจจะเกิดความขัดแย้งในอิหร่านหรือมีการเหตุร้ายบางอย่างขึ้นในอิหร่านหรือว่า เหตุร้ายเกิดขึ้นที่จีนหรือว่าที่ไต้หวันตรงนั้นแหละครับอาจจะมีชนวนเหตุให้สามารถที่จะ ทั้งจีนทั้งอิหร่านเข้ามาร่วมกับรัสเซียได้แต่ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าทุกฝ่ายไม่มีใครต้องการเพราะฉะนั้นเนี่ยความขัดแย้งมันเลยยังอยู่ในการจำกัดวงอยู่ที่ระหว่างรัสเซียกับยูเครนแล้วก็ถ้าไปไกลมากสุดก็คือเฉพาะในพื้นที่ยุโรป แต่ถ้า มันขยับไปยังภูมิภาคอื่นด้วยเนี่ยอันนี้แหละก็จะเป็นสงครามระดับโลกแล้วครับ
อืม